สวัสดีครับผมมาพบกันอีกแล้วครับผมกับร้านปรีชาปั๊มน้ำนะครับ วันนี้ก็จะสาระดีๆมาบอกกล่าวกันอีกเช่นเคยนะครับ มื่อนี้มีเรื่องอย่างน้อมื่อนี้อาจารย์ครับมื่อนี้เรามาว่ากันในเรื่องการขนส่งแล้วก็ปั๊มตัวนี้เป็นหยังเพิ่นค่อยส่งมาจากต่างจังหวัดแล้วมันมีปัญหาอหยังนะครับหนึ่งปั๊มตัวนี้น้ำบ่แรง ก็เลยตรวจเช็คเบิ่ง มันนั้นมันนี้ว่ามันเป็นอหยังจังซี่นะแล้วก็สองการขนส่งได้เบิ่งตามสภาพนะครับดังนั้นไปไปเบิ่งเล็กๆน้อยๆนะตรงตรง
มาตรงจุดนี้ครับผม
ครับวันนี้เราก็ มาพูดคุยกันในเรื่องปั๊ม นี่นะครับเป็นปั๊ม แรงดันคงที่ของมิตซูนะครับซึ่งมี ลูกค้าที่ท่านส่งมาจากต่างจังหวัดนะครับก็เลยต้องมาบอกขอบอกมาขอบอกขอเตือนขอกล่าวกันนะครับว่าการส่งของถ้าหากเราเจอ คนที่เขาส่งดีๆจัดส่งให้เราดีๆเราก็จะโอเคสินค้าเราก็ยังมีปัญหาครับแต่นี้ดวงของ ป๋าหรือดวงของพี่เขาคงไม่ดีแน่นอน นะครับอะไหล่ของเราหัก หัก ในรูเกลียวอย่างเงี้ย อะไหล่พวกนี้นี่ ตัวนี้ก็หักนะครับ แล้วก็มี ข้อเรามา กางขากันด้วยนะครับผมว่าเป็นที่ทางไหนทำกันแน่เป็นที่ ต้นทางในการส่งหรือช่วงระยะปลายทางในการการขนส่งนะครับซึ่ง ก็ยังมีบริษัทขนส่งเขาก็ยังแย้งกับเรามาหรือเกี่ยวกับทางร้านทำไหมแต่ทางร้านยืนยันได้เลยว่าเราไม่มีจะมาทำแบบนี้ให้กับคุณลูกค้าแน่นอนเกลียวตัวนี้ก็หักนะครับ ตรงนี้ก็หัก มันอยู่ในด้านในนี้หมดเลยนะครับ ดู กล้องให้ดูอ่ะตะแคงให้ดูเห็นไหมครับ หักหมดเลย แล้วอะไรพวกนี้ไม่ใช่หากันง่ายๆนะครับผมส่วนอะไรตัวนี้ที่มันหักเนี่ยตัวนี้เรายังพอหาอะไรได้นะครับเราสามารถเอาตัวนี้ออก แล้วเราก็เอาตัวกระบอกไดแฟรมตัวนี้ มาใหม่ เพราะว่าเกลียวมันหักตัวนี้เกลียวหักเราก็เอาตัวนี้มาใหม่ซื้อมาใหม่ตัวนี้มีอะไรอยู่นะครับ ส่วนนี้ตัว pressure คือตัวนี้ นะครับ ถ้าเกิดเกลียวของ pressure แตกหรือตัว pressure มีปัญหาตัวนี้เราก็ยังพอทนเรายังพอหาตัว pressure กันได้นะครับแต่นี้เขามาแตกตรง จุดเด่นเขาเลยคือมาแตกตรงเดือยเกลียว ที่มันโผล่ขึ้นมาจาก ฐานตัวนี้ นะครับอันนี้โผล่ขึ้นมาจากฐานเห็นไหมครับ ตรงนี้เขาหักจริงๆเขาจะเป็นเดือยเป็นเกลียวอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเขามาหักตรงนี้เราไม่มีอะไรนะ อะไรตัวนี้หายากนะครับผม แล้วจะไม่เป็นอะไรแยกชิ้นก็ไม่ได้นะ มันต้องไปหามาทั้งฐานฐานสี่เหลี่ยมแบบนี้ นะครับ เราก็ต้องไปหาร้านมือสอง หรือไปหาร้านที่ขายปั๊มน้ำ มือสองหรืออะไรก็ลองเข้าไปดูแล้วก็ถ้าเกิดเขามีอะไรฐานตรงนี้ แล้วก็สามารถมาโยกตัวมอเตอร์ โยกก็หมุนน็อตขามอเตอร์ออกขามอเตอร์ออก แล้วก็หมุนน็อตทางน้ำทางน้ำออกทางน้ำออก ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ทางเข้าทางน้ำเข้า แล้วก็ยกชุดมอเตอร์ออก นะครับ แล้วก็ไปลงฐานที่เราซื้อมาใหม่ เราก็จะได้อุปกรณ์ตรงนี้ครบหมด แล้วฝากล่องก็แตกหมดนะครับ ฝากล่องก็แตกเนี่ยเห็นไหมครับ แตกหมดเลยก็แสดงว่าแรงกระแทกอัดมาจะอยู่ทางในย่านนี้เนี่ย แตก นะครับ รอยหล่นหรือเปล่าเนี่ยมันไม่มั่นใจนะครับผมให้เป็นรอยหล่นหรือเปล่าครับเนี่ย ฝากล่องก็มีปัญหานะครับ เอ่อ นะครับผม ผมมองดูแล้วน่าเกี่ยวกับเรื่องรอยหล่นนะครับผมเพราะว่ามันมีรอยกระแทก ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ฝากล่องก็แตก ก็ได้เกี่ยวเรื่องการขนส่งมากกว่านะครับผมดังนั้น เราก็ไม่รู้ว่าอยู่ช่วงไหนอยู่ช่วงโซนไหนของการส่ง ถึงสภาพได้เป็นแบบนี้นะครับดูดิแตกหมดแล้ว แล้วปั๊มตัวนี้ คุณลูกค้าท่านบอกว่าปั๊มไม่แรงนะครับปั๊มไม่แรง ส่งน้ำไปใช้นะมันน้อยมากมันได้น้อยเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้นะครับอาจารย์ลองตรวจเช็คดูให้หน่อยนะครับ ผมก็ลองมาตรวจเช็คดูตรงฝาหน้าตรงใบพัดตรงอะไรเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับผมไม่มีปัญหาในตรงจุดนี้นะครับ ก็ดีปกติทุกอย่างนะครับ แล้วก็ตรวจสอบดูตรงตัว pressure switch ค่าตัดเท่าไหร่ สองจุดสอง สองจุดแปด สองจุดสอง สองจุดแปด นี้ถือว่าค่าตัดเยอะ ดังนั้นขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องมาเช็ค ว่า ตรงนี้มันต่ำไปไหมตรงตัว pressure ค่าตัดค่าอะไรของเขามันต่ำไปไหม ก็ ค่าตัด pressure ก็ ไม่ต่ำนะครับผม เยอะ นะครับ เยอะ หน้า contact ก็ยังดีอยู่นะครับผม อุปกรณ์ตัวอื่นก็ยังดีอยู่นะครับดังนั้น ถ้าหาก เราอยากจะได้แรง นะครับถ้าหากสมมติว่าในวันนี้ปั๊มของเรามันเบานะครับตำแหน่งเขาอยู่ตรงนี้ นะครับ ถ้าหากปั๊มเราเบาเราก็ต้องมาปรับตัวน็อตเห็นน็อตด้านบนใช่ไหม ตัวนี้จะเป็นหัวแฉกนะครับเป็นของเทียบ เป็นของเทียบก็พูดง่ายๆว่าเป็นของจีนแดงเหมือนกันเถอะนะ มันจะเป็นปากแบนนะครับผมเราก็ต้องหมุนมาฝั่งบวกนะครับหมุนมาฝั่งบวกหมุนมาฝั่งบวกหมุนอย่างนี้นะครับผมอันนี้ผมใช้กล้องหน้านะอันนี้กลับด้านกันนะ ให้เวลาทำก็ไปทำอยู่กล้องหลังนะครับผมก็หมุนตรงนี้แล้วก็ปรับ ปรับตรงนี้ ปรับทางด้านบวกหมุนลงไปเรื่อยๆหมุนลงไปเรื่อยหมุนลงไปเรื่อยแล้วปั๊มก็จะตืดยาวเอง ในกรณีที่การปรับแต่งของเราเนี่ยนะครับการปรับแต่งตัว pressure เนี่ยให้ปั๊มของเรานะ่ะมันดังตึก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 ให้มันดังอยู่แบบนี้ ปล่อยไว้งั้นเลยให้มันดังตึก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 อยู่งั้นแหละแล้วเราค่อยมาปรับตัว pressure ถ้าหากเป็นของจีนแดงหรือเป็นของไต้หวันหรือเป็นของไทยเราก็ได้นะครับเป็นของอะไรก็ช่างถ้าหากดูแล้วมัน ไม่ใช่ว่าเป็นของแท้อะไรประมาณนั้นเราก็ ดูให้ปรับมาฝั่งบวกมันจะมีเครื่องหมายบวกลบอยู่นะครับหมุนมาฝั่งบวกนะครับหมุนมาฝั่งบวกฝั่งนี้หมุนมาฝั่งนี้ หมุนเพิ่มมาฝั่งนี้ไม่ใช่ไปอย่างนี้ไม่ใช่ต้องหมุนมาอย่างนี้ฝั่งบวกนะครับ ปั๊มของเรามันก็ดังตืดยาวขึ้นถ้าหากเราหมุนจนได้กฎเกณฑ์ตามเป้าหมายของเรามันจะดังจืดยาวนะครับผม แต่หากตราบใดยังดังตืดตักตืดตักตืดตักเราก็หมุนตามเข็มนาฬิกาไปเรื่อยหมุนตามบวกไปเรื่อยครับหมุนตามบวก แต่ถ้าเกิดเป็นของแท้เราต้องหมุนตามเข็มนาฬิกาของแท้จะเป็นแบบไหนมันเขียนว่า Pressure Switch หรือยี่ห้อยามาดาอยู่ตรงนี้มันจะเป็น ตัวดูแบบ อ่าแข็งแรงแข็งแรงครับตัวอะไรนะครับส่วนไอ้ของจีนแดงเราก็ป้องแป้งป้องแป้งหน่อยก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ อย่างเงี้ยแล้วก็ปรับ นะครับอันนี้ มาสาธิตในเรื่องการปรับตัว pressure อันนี้คือของจีนแดงเราก็ต้องสังเกตดูเครื่องหมายบวกให้หมุนมาฝั่งบวก นะครับแต่ถ้าหากปั๊มไม่ตัดเลยหมุนแล้วปั๊มไม่ตัดเลยปั๊มยังแข็งโป๊กปิดน้ำแล้วปั๊มไม่ตัดไม่อะไรเลย ให้หมุนฝั่งลบหมุนฝั่งลบครับหมุนลบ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 นะครับ ก็คืนค่าให้มันตัดเร็วขึ้นในกรณีที่ปั๊มไม่ตัดในในกรณีที่เราปรับลงไปเยอะอะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือการปรับแต่งตัว pressure ของตัวจีนแดงนะครับ อันนี้เป็นต่อตรงมาแล้วนะครับต่อตรงไม่ผ่านกล่อง flow switch กล่อง flow switch ตัวนี้มีหน้าที่แค่ปิดรูไว้อย่างเดียวนะครับปิดรูน้ำไว้อย่างเดียว ไม่มีหน้าที่อะไรแล้วในตอนนี้นะครับแต่หากเมื่อก่อนเขายังใช้กล่อง flow switch อยู่เขาก็จะตำแหน่งตรงนี้ก็จะมาเชื่อมลงตรงนี้หมดนะครับจะไม่มีปัญหานะครับผม แต่ตรงนี้ และการขนส่งนะครับอย่างที่พิชาบอกแล้วก็เป็นห่วงนะครับในเรื่องการขนส่งทางไกลๆนะครับซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจุดบอดอยู่ตรงจุดไหน เสากระบอกไดแฟม ก็แตก pressure pressure switch ตรงนี้ก็แตกเหมือนกันก็หักเลยตรงนี้ นะครับ อยู่ในคาในรูหมดเลย แต่เราจะมาถอดเอาตัวนี้ออกแล้วมาหมุนเข้าตรงนี้ไม่ได้นะ pressure เนี่ย แต่ถ้าหากพวก ถ้าหากเกลียวตัวนี้ไม่อยู่ตรงนี้ นะครับไม่มีการหักการงอหรือการบินอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็ไปซื้อ pressure ตัวใหม่มามาลงแทนได้นะครับใส่ปุ๊บตรงนี้ได้เลย อันนี้คือตัว pressure เราเสียเราก็สามารถใช้ได้ในฐานตัวเก่าแต่ถ้าหากหลุดออกมาอยู่ในรูของตัว pressure อย่างนี้ สำคัญเลยคือเกลียวมันอยู่ตรง ท่อนท่อนอยู่ตรงใน ฐานตรงนี้ มันมีปัญหาแล้วดังนั้นเราก็ต้องหาฐานตัวนี้ใหม่ ฐานตัวนี้ใหม่เลยส่วนมอเตอร์เราไม่มีไม่เป็นไรครับไม่ต้องเอามาเราเอาเฉพาะฐานมาอย่างเดียว ก็หมุนเข้า ไหนสังเกตดูไงว่ามันเป็นรุ่นเดียวกันไม่เป็นรุ่นเดียวกันครับอาจารย์ให้สังเกตดูตรงจุดนี้ ถ้าหากเป็น อี พี สามศูนย์ห้า คิว เอส หรือ อี พี สองศูนย์ห้า คิว เอส เราก็สามารถใส่ลงกันได้เพราะมันจะเป็นโมเดลเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นหนึ่งห้าห้าเป็นหนึ่งศูนย์ห้าไม่ได้ว่าโปรเจกต์ตรงนี้จะไม่เหมือนกันมันจะเล็กกว่ากันมีแตกต่างกันไป แต่ถ้าหาก อี พี สามศูนย์ห้า คิว เอส หรือสองศูนย์ห้า คิว เอส เราก็สามารถเอาฐานตัวนี้ได้นะครับ แตกหมดแล้วใช้ไม่ได้หลายท่านเลยบอกว่า อาจารย์เป็นเพราะอะไรอ่ะอืม ก็ที่แน่ๆหลักๆเลยอยู่ที่ขนส่งครับขนส่งก็ เราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นช่วงไหนต้นทางปลายทางที่บกพร่องเรื่องตรงจุดนี้ หักหมดเลยนะครับมีการกระแทกของฝั่งนี้ กล่องโฟร์สวิตตัวนี้ก็แตก ตรงนี้มีรอยถลอกก็น่าเกี่ยวกับเรื่องการหล่น หล่นอะไรสักอย่างนะครับก็คำนวณคิดว่าเป็นแบบนี้มากกว่านะครับ ก็ให้ระวังนะครับผมในการขนส่งนะครับส่วนคลิปดีๆวันนี้เอาแค่นี้ก่อนมาบอกกล่าวกันในเรื่องการขนส่งให้ระวังนะครับผม ก็ถ้าหากปลายทางรับของก็ถ่ายวิดีโอไว้ถ่ายวิดีโอไว้เป็นข้อมูลเป็นการดีนะครับส่วนวันนี้พิชาเอาสิ่งเล็กๆน้อยๆมาเตือนกันแค่นี้ก่อนแล้วก็คลิปหน้าค่อยมาว่ากันในเรื่องปั๊มน้ำกันต่อนะครับส่วนวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับซึ่งวอลพันกองโฟสวิกในการต่อตรงมาตรงจุดนี้การ
ในแนวคงที่นะครับ
เบาของปั๊มน้ำก็มีส่วนในเรื่องการปรับตัว pressure ดังนั้นถ้าหากเราต้องการให้น้ำแรงๆนะครับ ต้องการให้น้ำแรงๆน้ำออกแบบ พุ่งๆเลยเราก็ปรับตัว pressure นะครับถ้าหากเป็นของจีนแดงเราก็ปรับปรับไปตาม บวกฝั่งบวกเขาจะมีบวกกับลบนะครับแล้วก็ หมุนตรงด้านบวกนะครับ บวกลงไปเรื่อยๆบวกลงไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะได้น้ำอัตราแรงๆนะครับปรับเสร็จถ้าหากเราปรับแล้ว มันปั๊มเราไม่ตัดเราก็ต้องทวนเข็มนาฬิกาฝั่งลบนะครับทวนขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับจะได้ปั๊มจะได้ตัดนะครับ การขนส่งนะครับมาจากต่าง ที่หรือมาจากถิ่นไกลๆมาจากแดนไกลๆดังนั้นเราก็ต้องดูในการขนส่งซึ่ง ผมก็ลองดูแล้วนะครับก็อาจจะมีการโยนการกระแทกของตัวปั๊มน้ำซึ่งอะไหล่ก็มีพังดังที่เห็นในวิดีโอนะครับก็ขอให้ระมัดระวังนะครับผมในการส่งชี้แนะกับ ผู้รับส่งให้เราดีๆอาจจะเป็นบริษัทขนส่งทุกอย่างนะครับผมบริษัทขนส่งทุกที่นะครับผมก็พูดให้เขาให้ว่าให้ระวังระวังระวังแบบนี้ ถึงพูดแล้วถ้าเกิดเขาไม่รับผิดชอบตรงนี้ก็ลำบากใจเนาะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะ แต่ไงไงทำแตกทำพังตรงจุดไหนเราก็ไม่รู้ว่าการขนส่งก็จะมี ต้นสายกับปลายสายนะเราก็ไม่รู้เพราะมันจะต่างสาขาต่างที่ต่างบริษัทนะครับดังนั้นการขนส่งก็ให้ระวังนิดนึงเขียนกำกับให้เด่นชัดนะครับผมตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนนะค่อยว่ากันใหม่นะครับคลิปหน้าก็พบกันใหม่ครับผม